สวัสดีครับผมพบกับช่องพังบุญเพิ่มนะครับแม่แม่ สวัสดีตอน เช้าๆนะครับที่ บ้านงานนะครับบ้านเจ้าภาพนะครับผม ทุกคนก็มาถึงตั้งแต่เมื่อคืนนะครับประมาณเที่ยงคืนนะครับ โอ้เสียงอะไรร้องเนาะพัง บุญเพิ่มร้องนะครับผม ไปดูกันนะครับไปดูกัน บุญเพิ่มกับสุนารีนะครับ เสียงบุญเพิ่มกับเสียงพังสุนารี ร้องใส่กันนะครับ นะครับผมแม่แม่ บุญเพิ่มกินกอไผ่นะครับ เสียงบุญเพิ่มกับเสียงสุนารีนะครับผม สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผม เสียงบุญเพิ่มกับสุนารีนะครับ เจอกันนะครับผม ร้องใส่กันใหญ่เลยนะครับ นะครับหญ้านะครับผม เป็นกอ สงสัยเป็นกอไผ่นะครับกินกอไผ่ กอไผ่กอบงนะครับ โอ้สุนารีตีงวงใส่แล้วนะครับผม สุนารีตีงวงใส่ หญ้าอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับแม่แม่ โอ้สุนารีเล่นดินแล้วนะครับผม วันนี้วันที่สิบสองนะครับ สิบสอง เมษายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุญเพิ่มกับสุนารีนะครับร้องใส่กันนะครับ รักกันนะครับผมแม่แม่ สุนารี สนุกใจเลยนะครับพังสุนารี เจอบุญเพิ่มนะครับ <laughs> เราวิ่งไปแล้วเตะดินเลย ร้องใส่กันลั่นป่าเลยนะครับแม่แม่ พ่อควานก็มาไม่ทัน เพราะว่าจะวิ่งมา ถ่ายให้ดูอยู่นะครับตอน พังสุนารีร้องกับบุญเพิ่ม พ่อควานทานข้าวอยู่นะครับเพิ่งวิ่งมา ทันนะครับผม วันนี้ก็แห่ประมาณ ตอนบ่ายๆนะครับบ่าย สามโมงสี่โมงนะครับ แดดอ่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้ฟังสุนารีห้าวแล้วนะครับผม ว่าละว่าละ <laughs> ว่าละแม่ดูแม่แม่ดูดู หยอกบุญเพิ่มนะครับหยอกบุญเพิ่ม ฟังสุนารี หยอกบุญเพิ่ม ครับหมุนเลย พังสุนรีสุนรีสูงกว่าบุญเพิ่มนะครับแม่แม่ สุนรีสูงกว่าบุญเพิ่มนิดหน่อย โอ้ห้าวแล้วสุนรี สนุกใหญ่เลยนะครับฟังสุนรี สนุกใหญ่เลยโยกกันกับบุญเพิ่มบุญเพิ่มหมุนแล้ว บุญเพิ่มหมุนแล้ว หมุนแล้ว <laughs> หมุนแล้วบุญเพิ่มหมุนแล้วเอาแล้วโอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับผม <laughs> เอาลองดังๆให้แม่ๆหน่อยเร็ว กำลังห้าวนะครับ สุนารีนะครับสุนารีเตะดิน สุนารีร้องนะครับ บุญเพิ่มร้องหยอกนะครับบุญเพิ่มร้องหยอกด้วยนะครับ บุญเพิ่มร้องหยอกด้วยนะครับ ครับดูสิโอ้ดะโอ้ดูสุนารีนะครับ <laughs> รักกันนะครับแม่แม่รักกัน เจอกันนะครับผม วันนี้แห่ทั้งหมด ห้าเชือกนะครับแม่แม่ พ่อควานนึกว่าแต่แห่สามเชือกแห่แห่ห้าเชือกนะครับ มีบุญเพิ่มแล้วก็สุนารีแล้วก็บุญมีแล้วก็ นุ่มนิ่มแล้วก็น้องโบวี่นะครับแม่แม่ แห่ห้าเชือกดูครับดูครับดูสุนารีแม่แม่ <laughs> ดูสุนารีสาวสวย ร่างใหญ่นะครับ แล้วก็บุญเพิ่มสาวสวยร่างใหญ่เหมือนกันนะครับผม หยอกกันแล้วนะครับหยอกล้อกันแล้วพูดละ พูดละพูดละ <laughs> เล่นสนุกกันใหญ่เลยนะครับแม่แม่ กินอิ่มแล้วก็เล่นเลยนะครับผม กินอิ่มแล้วก็เล่นเลยนะครับ ดูครับ โอ้ร้องใหญ่เลยนะครับแม่แม่ <laughs> เจอกันร้องใหญ่เลย ดูครับดูนะครับ <laughs> ฟังสุนารี หยอกกันแล้วครับผมหยอกล้อกันเลยแล้ว หันหน้ามาหาแม่แม่แล้ว จุบกันแล้วครับผมจุบกันแล้ว จุบแล้วก็ร้องนะครับผม มันเพิ่มร้องหยอกอยู่แล้ว มันเพิ่มร้องหยอกอยู่แล้วนะครับ โอ้โห ดูสุนารี ดูสุนารีดูเท้าสุนารีไหมแม่ <laughs> ติดกันรักกันนะครับแม่แม่ ดูครับดูครับดูครับ โอ้โห <laughs> โอ้โห เอาละครับบุญเพิ่มมาแล้ว บุญเพิ่มมาแล้ว บุญเพิ่มร้อง บุญเพิ่มร้อง จอกสุนารีแล้ว <laughs> ครับผม บรรยากาศดีมากเลยนะครับผมแม่แม่ มีหญ้ามีกอไผ่กินด้วยนะครับ ก็รอแห่นะครับผม ตอนบ่ายๆนะครับผมโอ้สุนารีไปแล้ว <laughs> กำลังสนุกเลยนะครับแม่แม่ <laughs> สนุกกันใหญ่เลย แต่พ่อคอนก็ขอตัวไปทำธุระก่อนนะครับแม่แม่ เดี๋ยวพ่อคอนมาลงคลิปให้ดูใหม่เรื่อยๆนะครับผม ฝากช่องพังบุญเพิ่มด้วยนะครับแม่แม่ สวัสดีครับผมขอบคุณครับ